เข้ามาดูใกล้ๆครับ ถ้าพูดถึงการประกอบนะ ผมว่าผู้หญิงประกอบได้ ประกอบไม่ได้ยากเลยนะ แต่ผมประกอบมาเนี่ย ตัวนี้ประกอบง่ายสุดแล้วนะ หรืออาจจะผมชินก็ไม่แน่ใจ โอเค เรามาเริ่มดูที่ตัวเบาะ ตัวเบาะนี่ จะเป็นกวงแหละเพื่อนๆ แต่มันจะมีรุ่นหนึ่งรุ่นอัลต้านะครับ เขาใช้คำว่า เจาะรู อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง ตัวนี้ปรับได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ย ปรับได้ ถ้าเกิดสรีระเรารู้สึกว่ามันแบบคนตัวเล็กคนตัวใหญ่มานั่งไม่พอดีกันเราก็ปรับนะครับเราขึ้นปรับลงสบายมาก เราสามารถปรับได้ 1 2 3 4 5 6 ระดับนะ เขามีเขียนระดับบอกนะครับ 1 2 3 4 5 6แสงอาจจะไม่มีนะ แสงใกล้หมดแล้ว และแล้วผมก็ได้มานะครับกับเก้าอี้ KRIS P5 นะครับผม Pro Max รุ่นนี้นะครับเพื่อนๆ รุ่น Pro กับรุ่น Pro Max เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ รุ่น Pro เนี่ยจะปรับเอนหลังไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ผมเห็นเพื่อนๆอ่ะหาเก้าอี้ตัวนี้กันอยู่ เปรียบเทียบนะครับระหว่างเก้าอี้ KRIS ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,100 2,200 นะครับ กับเก้าอี้ตัว Xpanse ไหมน่าจะรุ่นนั้นแหละนะครับเพื่อนๆที่ผมทำรีวิวอ่ะ ก็เพื่อนๆตัดสินใจ สำหรับใครที่ตัดสินใจอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวนี้ให้ดูเลย แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้ที่เก้าอี้3ตัวเพื่อนๆจำตัวละพันได้หรือเปล่าครับ ตัวนั้นห้ามซื้อเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆใช้คำว่าห้ามซื้อเลย เพื่อนๆเพิ่มงบอีก1,000ได้ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวประกอบสักครู่หนึ่งนะฮะ แล้วผมจะรีวิวให้ดูนะว่าระหว่าง TT Racing เนี่ยจะแพงกว่าค่อนข้างเยอะนะ 4-5 พันนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าใช้โค้ดส่วนลดเนี่ย จะลดเหลือประมาณ 3,000 นะครับ รอบเมื่อกี้ที่ลดมานะครับเพื่อนๆลดไปที่ 3,200 หรือว่า 3,000 ถ้วนนะครับ ตัวนี้ผมได้มา 2,200 นะ ถือว่าถูกนะครับผม สำหรับเก้าอี้ตัวที่แม่ผมนั่งเฝ้าร้านอยู่นะฮะ ข้อเสียเลยนะ เดี๋ยวผมจะเล่าข้อเสียให้ฟัง มันนั่งสบายมากฮะ แต่ว่าสำหรับใครที่มีน้ำหนักหน่อยนะฮะ คือแม่ผมมีน้ำหนัก แต่ว่าพ่อผมเนี่ยน้ำหนักไม่เยอะ แต่ก็แบนเหมือนเดิมนะ แสดงว่าอายุการใช้งานของมันเนี่ย ไม่ค่อยจะ ยืดยาวสักเท่าไหร่นะครับ นั่งไปนานๆจะเจ็บดากนะครับเพื่อนๆ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย อ๋อ นึกว่ามีตำหนิ เห็นไหม มีรอยแต่ไม่เป็นไร อุ้ย มันเป็นแบบดึงๆอ่ะ ดีนะ น่าจะประกอบง่ายนะครับเพื่อนๆ ผมไปประกอบอนาซีดมา แล้วก็มาประกอบตัวเนี้ย บอกเลยว่า สบายเบรือ อนาซีดหนักสุดแล้ว นึกว่าไวเบเนียม หนักมาก อุ๊ย เดี๋ยวผมจะใช้ความว่องไวนะครับ ก็ อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะโอเคนะ หนัก อย่างที่ผมบอกนะเพื่อนๆ ไอ้เก้าอี้ตัวละพันน่ะ ที่ผมรีวิวไปอ่ะไอ้3ตัว ตัวพัน ตัว2,000 ตัว3,000นะ ตัว4,000 5,000น่ะ ตัดตัวพันออกได้เลย ถ้าเกิดใครคิดจะซื้อเก้าอี้ ถ้าเกิดคุณซื้อ สมมติคุณซื้อเดือนนี้ใช่ปะคุณนั่งไปประมาณเดือนหนึ่ง2เดือนนะครับ เก่งสุดเลย2เดือนนะครับ มันจะแบนนะ <laughs> แล้วมันก็หักง่ายมาก มันแบบกองแกงกองแกงนะ เพื่อนๆเพิ่มงบอีก1,000แล้วก็มาเอาตัวเนี้ยดีกว่า เพื่อนๆอาจจะไปซื้อ P4 Pro Max นะครับเพื่อนๆ แต่ผมแนะนำให้ซื้อ Pro Max นะ ราคาไม่แพงมาก ตัว Pro เนี่ย มันจะปรับเอนหลังไม่ได้นะครับ ตัว Pro Max อะมันต้องค่อยเอนหลังได้นะ เริ่มที่ฐาน เริ่มที่ฐาน อุ๊ย เฮ้ย เกินมาก เกินเบอร์มาก ตรงนี้นิ่ม ตัวละ 2,000 เพื่อนๆ Xpanse อ่ะ ตรงนี้ไม่นิ่มนะ อันนี้นิ่มนะ Underseat นิ่ม แล้วก็ TT Racing ของผมนิ่ม แปลก 2,000 เอาอะไรมาไม่คุ้ม โอ้โห โอเคครับเพื่อนๆ และเก้าอี้ Kris P5 Pro Max ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้อาจจะไม่มีเก้าอี้เอามาแบบเปรียบเทียบนะ เพราะว่าเก้าอี้ที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบนั้น ผมได้รีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ผมยังไม่เคยนั่งเลย ตั้งแต่ประกอบมาเสร็จตะกี้นี้ยังไม่เคยนั่งเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าพูดถึงความประกอบนะครับเพื่อนๆ เข้ามาดูใกล้ๆครับ ถ้าพูดถึงการประกอบนะ ผมว่าผู้หญิงประกอบได้ ประกอบไม่ได้ยากเลยนะ ผมว่าประกอบง่ายมากๆ ตั้งแต่ผมประกอบมาเนี่ย ตัวนี้ประกอบง่ายสุดแล้วนะ หรืออาจจะผมชินก็ไม่แน่ใจ โอเค เรามาเริ่มดูที่ตัวเบาะ ตัวเบาะนี่ จะเป็นกวงแหละเพื่อนๆ แต่มันจะมีรุ่นหนึ่งรุ่นอัลต้านะครับ เขาใช้คำว่า เจาะรู อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไง แต่ถ้าเพื่อนๆจะซื้อผมให้เอาแบบกวงเลยดีกว่านะ ไม่ต้องเอาแบบฟองน้ำหรอก ตัวนี้เนี่ยเป็นเด้งๆ หลังก็เด้ง ตัวนี้ปรับได้ ไหนมาดูตรงนี้ครับพี่เจนี่ ตัวนี้ปรับได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ย ปรับได้ ถ้าเกิดสรีระเรารู้สึกว่ามันแบบคนตัวเล็กคนตัวใหญ่มานั่งไม่พอดีกันเราก็ปรับนะครับเราขึ้นปรับลงสบายมาก โอเค อาจจะนอนคอก็ปรับได้ รองรับกับสรีระ ตัวเราเลยนะครับ หัว แล้วก็ที่สำคัญที่ผมพีคมาก ผมชอบมาก อันนี้คือส่วนตัวนะ ผมชอบตัวนี้ครับ เพื่อนๆเราเข้ามาดูใกล้ๆฮะ เนี่ย ผมชอบตรงที่ว่ามันนิ่มๆอ่ะ ผมชอบมากเลย หรือว่าเก้าอี้สมัยนี้มันเป็นอย่างนี้หมด ผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเค เราสามารถปรับได้ 1 2 3 4 5 6 ระดับนะ เขามีเขียนระดับบอกนะครับ 1 2 3 4 5 6แสงอาจจะไม่มีนะ แสงใกล้หมดแล้ว เราสามารถปรับได้ ตามสรีระเราเลยนะ กับราคา 2,100 2,200 ถือว่าไม่แรงนะ ใครที่ไม่มีงบก็ P4 Pro Max ได้นะ ตัวนี้หมุนได้ครับ เขย่าไว้ตัวนี้หมุนได้ ตัวนี้หมุนได้ครับเพื่อนๆปรับถอยหลังได้ด้วย ใครที่จะชนกับโต๊ะนะ ถอยหลัง อิสระมากมายนะครับ ถ้าพูดถึง การเอนหลัง เอนหลังนี่ผมยังไม่ได้ลองนะ โอเค พี่เกอยู่มุมนี้เลย ไปอยู่มุมเดิน โอเค เราจะมาลองนั่งครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับให้มันเป็นสรีระตามร่างกายผมก่อน โอเค ประมาณนี้ เอา เดี๋ยวนะ ทำไมมันลงเองอ่ะ ผมไม่ได้ล็อกเหรอ มั่วปะเนี่ย <laughs> ประกอบถูกปะเนี่ย <laughs> ทำไมผมว่าประกอบไม่ถูกกันเหรอ เพราะมันยังเหลือ อันนี้น่าจะเป็นสำรองนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดสำรองคอยให้มันเป็นอย่างนั้น โอเค ครั้งแรก ที่จะนั่ง ลองเลย อึ๊บ เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันตก โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปปรับทีหลังเนาะ เอาแบบครั้งแรกเลยนะ ที่ได้นั่งเลย คือร้อน ร้อนมาก <laughs> ประกอบ โอเค ความรู้สึกแรกที่ได้นั่งนะครับ เอามุมนี้เลย มุมนี้ค่อยสวย มุมเดิม ความรู้สึกแรกที่ได้นั่งนะครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยวผมจะลองปรับเอนหลังดูนะ ไข่ไม่แน่นเหรอ หรือว่ายังไง โอเค อาจจะต้องมีการแก้ไขนะครับเพื่อน แต่ว่าอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลอะได้แล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยผมงงตรงที่ทำไมมันปรับเอนหลังไม่ได้นะ ทำไมมันล็อกงี้ทั้งที่ตัวที่ผมสั่งมาน่ะ มันขึ้นว่าเอนหลังได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ผมเริ่มงงแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆดูรูปนะ P4 P5 เนี่ยคือเอนหลังไม่ได้นะครับ แต่ว่า Pro Max อะเอนหลังได้นะ ซึ่งตอนนี้ผมยังปรับเอนหลังไม่ได้เลยนะครับเพื่อน
จากที่ผมดูรูปนะครับ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจตรงกันกับผมนะ ว่า P5 เนี่ยคือเอนหลังไม่ได้ P5 Pro Max เนี่ยคือเอนหลังได้ มันก็เลยทำให้ผมต้องเอา Pro Max นะครับ แต่ว่าน้องสาวผมอ่ะใช้ตัว P4 Pro ซึ่งมันก็เอนหลังได้แบบที่ผมเอนอยู่ณตอนนี้นะครับทุกคน ถ้าเราเอา Pro Max อ่ะเราจะเอนหลังแบบล็อกได้นะเพื่อนๆ แสดงว่าผมเข้าใจผิดหรือเพื่อนๆเข้าใจเหมือนกันกับผมไหม
ทุกคนครับ มาใกล้ๆเลย ผมรู้แล้ว คือตอนแรกอ่ะ ก่อนผมประกอบใช่ไหม ผมคิดว่าอะไรรู้ป่ะ ตอนนี้ผมแยกไม่ออกนะว่า คือผมนึกว่ารุ่นโปรอ่ะ คือการที่เราเอนหลังไปเฉยๆนะครับ มันอาจจะหงายนะ อันนี้แข็งใช่ไหม เฮ้ย นี่มันคือการเอนลงไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย แต่ก็เอนไม่สุดหรอก แล้วคราวนี้คือผมนั่ง TT Racing มาด้วยความพื้นมันอะ ใครตัวใหญ่เท่าผมนะ ตอนนี้ผมหนัก 85 84 ประมาณนี้ ช่วงตรงตูดอะเพื่อนๆ มันไม่ได้เต็มเหมือน TT Racing นะ ไม่งั้นก็ตัวอื่นนะ มันเป็นเหมือนกับว่าสุขภาพอะ มันก็เอนได้เท่าที่ผมเอนให้ดูตะกี้เนี่ยนะ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ลองเข้ามาดูตัวนี้ ใครพอรู้บ้างว่าตัวนี้มีไว้ทำอะไร เนี่ยตัวนี้นะ ผมไม่มั่นใจ โอเค แล้วอีกอย่างหนึ่ง ใครซื้อรุ่นนี้ไป P5 Pro Max มาอธิบายให้ผมฟังหน่อยว่า ตัวเนี้ยมันปรับขึ้นปรับลงได้จริงแหละ แต่เวลาปรับขึ้นอ่ะ มันจะรึดลงเองนะ ผมก็คิดว่าผมน่าประกอบถูก และผมแก้ไขโดยการมาดูนี่ฮะ ผมใส่ ตัวนี้เข้าไป เพื่อที่ให้ล็อกให้มันไม่รูดลงทุกคนเห็นไหม
น็อตสองตัว
นี่ใช่ เพื่อที่ให้มันไม่รูดลงนะครับเพื่อนๆ โอเค แล้วก็ไอตัว Pro Max อ่ะ เหมือนมันจะปรับตรงนี้ได้ในรีวิว เอาจริงๆนะ ทุกคนดูไปพร้อมกันเลย มา เดี๋ยวให้ดูเนี่ย มึงหลอกขายกูปะนี่ อันมานี่มา ไหนๆก็ไหนๆละ อ่ะดูนี่ ปรับอันนี้ขึ้นลงได้ไหม ดู อันนี้อันดับหนึ่งนะ ปรับพนักพิง 3D โอเค ปรับได้ไม่ว่ากัน อันนี้ปรับได้ แล้วอันนี้ปรับยังไงเนี่ย เนี่ย รองรับห่อหุ้ม ปรับยังไง อ่ะ เดี๋ยวดูดิ มันปรับยังไงอ่ะ <laughs> มันปรับไม่ได้ เนี่ย ทุกคน อันนี้ผมโดนละ ไม่รู้ว่าได้ตัวโปรมาหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหม ปรับตรงนี้ได้ ปรับขึ้นปรับลงได้ก็จริง อันนี้ก็จริง เอ็นหลังถูกไหม เอ็นหลัง เอ็นหลังโอเค เอ็นหลังถูกต้อง เอ็นหลังถูกต้อง แต่ อันนี้คือ ปรับยังไง ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย งงจัด งงจริง เออเว้ย เดี๋ยวผมไปหาวิธีแก้ไขแล้วกัน ก็อันนี้คือแบบรีวิวเรียวๆเลยเพื่อนๆ โอ้โห ต้นเกมกูมาอย่างดี กูสาดอวยซะ 2,000 บาททำได้เท่านี้ กูสาดอวย ไอ้เหี้ย กูโดนเล่นตอนจบเกมด้วยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวลองนั่งให้ดู แต่ถ้าส่วนตัวนะ นั่งสบายนะ มันปรับสรีระให้แบบ เรานั่งหลังตรงอ่ะเพื่อนๆเออเดี๋ยวปรับโหมดก่อน มันปรับสรีระให้เรานั่งตรงนะ ก็ถือว่าโอเค นั่งทำงานไปนะ แต่มันอาจจะไม่สบายเท่าพวก TT Racing หรือว่าเป็นเก้าอี้ gaming ผ้าแบบนิ่มๆเลยนะ มันก็ไม่เหมือนกัน มันคนละแบบดีกว่า ถ้าส่วนตัวผมนะ เก้าอี้ตัวนี้ ตอนแรกผมให้ 10 เต็ม 10 <laughs> กูบอกเลย ตอนแรกผมให้ 10 เต็ม 10 นะ ตอนนี้ผมให้ 6 ไม่น่าเกลียด 6 7 แต่มันต้องแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นอะถ้ารวมๆแล้วประมาณ 6 7 นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าไอตัว Xpanse อะผมให้ประมาณ 7 8 เลย อ่ะสำหรับผมนะฮะสำหรับผมนะ อย่าลืมนะ แต่ TT Racing ผมให้ 10 เพราะฉะนั้นแล้ว พวกคุณก็ลองคิดดูว่าพวกคุณชอบแบบไหนนะ ชอบแบบ TT Racing หรือว่าชอบแบบเก้าอี้สุขภาพนะครับ ผมก็เบื่อเก้าอี้ gaming แล้วอ่ะ ผมเลยซื้อมารีวิว โอเค เพื่อนๆมาดูเก้าอี้ TT Racing กันคราวนี้ นี่เลย เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเป็นเก้าอี้ประจำกายผมนะ ที่เอานี้มาวางเดี๋ยวแมวมันมานอน นี่ นี่ ดู เบาะใหญ่ ก็ไม่ได้จ่ายไม่ได้อะไรหรอก แต่ว่า โอ้โห นี่แหละ คุณค่าที่ผมคู่ควร นี่ ต้องแบบนี้ผมนึกว่ามันปรับ อ่ะ เอนอย่างงี้ใช่ไหม โอเค ล็อกได้ประมาณเนี้ย แต่นั้นมันจะหงายครับเพื่อนๆ ก็โอเค ไปกลับไปตัวนั้น <laughs> แล้วแบบซื้อไปแล้วแหละ โอเค เราจะไม่คืนเงินไม่อะไรนะ ถือว่าเราได้รีวิวแบบจริงๆ เราก็ไม่ได้มาแบบอะไรกับแบรนด์เขาด้วย เพราะว่าตอนที่เราแกะมานะ เราก็ค่อนข้างที่จะอวยเหมือนกัน ค่อนข้างที่จะโอเค รู้สึกโอเค แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ะ ใครมีเก้าอี้รักสุขภาพตัวละ 5,000 ตัวละเกือบหมื่นอย่างเงี้ย มาคอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหม อันนี้ผมอยากได้สาระจริงๆเลย จริงๆ ผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงมี่มาลองนั่งดู ไหนๆก็มาแล้ว เอามี่ระวัง มันจะเป็น มันจะเป็น อันนี้คือเอ็นนะ อันนี้คือเอ็นของมันนะ ค่อยๆหงาย มันไม่ล้ม ไม่ล้ม
ไงเหรอ
เออ มันจะหงาย เฮ้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยอันนี้ก็ได้ นั่งอยู่ นั่งก่อน
เอามันไม่ต้องปรับเหรอ
อ่ะ เอามี่ลองนั่งดิ อันนี้คือมันได้แค่นี้ รู้สึกยังไง คือมันจะทำให้เราหลังตรงอ่ะ สรีระเท่าที่ดูมา
นุ่มจัง
มี่รู้สึกว่ายังไงบ้าง รู้สึกแบบมันเล็กไปไหม หรือว่ามัน
พอดีพอดีมือเลย
พอดีใช่ไหม โอเค ผมว่ามันอยู่ที่คนละ มันผิดที่ผมเองแหละที่ผม
ทำไมเหรอไปนั่งแล้วเหรอเป็นไร
มันเต็มไง
เอาเหรอเอาเหรอเออ
<laughs> มันผิดที่ผมเองแหละ ที่ผมอ้วน
ไปนั่ง
มันผิดที่ผมเองทุกคน มันไม่ได้ผิดที่ใคร
เกี่ยวกับเก้าอี้นะ
ชัดเลย <laughs> ก็ชัดนะ เพราะว่ามันผิดที่ผมเอง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เราได้คำตอบแล้วตอนที่มี่มาพอดีนะครับใครที่สนใจเก้าอี้ตัวนี้ มี P4 P5 Pro และ Pro Max นะครับใครที่ซื้อ Pro Max อาจจะงงๆกับผมหน่อยผมได้มาในราคาที่ผมได้ราคามา 2,200 นะ แต่ในใจผมก็ยังรัก TT Racing เหมือนเดิมนะครับก็สำหรับใครที่ชอบ TT Racing ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ สำหรับใครที่ชอบ KRIS ทุกๆรุ่น P4 P5 ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆผมจะคัดลิงก์ที่ราคาลดถูกที่สุดนะ มันเป็นรุ่นเดียวกันก็จริงนะเพื่อนๆแต่ว่าบางลิงก์อ่ะมันจะแพงหรือว่าจะถูกกว่ากันแบบ100นะมันต่างกันเป็นร้อยลิงก์ผมอ่ะถูกสุดละ แล้วก็ Xpanse ผมก็จะทิ้งไว้ข้างล่างนะเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบ4ตัว เดี๋ยว4ตัวเรียงกันเลย สำหรับตัวนี้ใครที่ดูอยู่ก็ตัดสินใจดูดีๆนะครับ เพราะว่าผมไปเห็นในกลุ่มเก้าอี้ gaming นะครับเพื่อนๆมีคนมาคอมเมนต์ว่าระหว่างตัวนี้กับ Xpanse เอาตัวอะไรดีนะ มันยังไม่มีคนทำไงผมเลยซื้อมาเลยจัดมาเลยนะครับ แต่เก้าอี้ตัวนี้ไม่ได้ผิดที่ผมอ้วนนะ มันก็รักสุขภาพจริงแหละดูดิเรานั่งหลังตรงเลยถือว่าโอเคนะครับสำหรับใครที่โอเคเปลี่ยนมุมกัน สำหรับใครที่เราดูคลิปนี้นะครับหรือว่าใครที่กดติดตามผมนะครับผมขอขอบคุณมากๆเลยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมมากๆเลยนะและสำหรับใครสั่งซื้อผ่านลิงก์ นี้ของผมนะ คุณคือสปอนเซอร์ของผมละเพื่อนๆคุณคือสปอนเซอร์ของผมละใครที่กด Subscribe ใครที่กด ซื้อผ่านลิงก์นี้ผมแบบ รีวิวให้ดู นะครับพวกคุณก็คือกำลังใจและสปอนเซอร์ของผมทางตรงเลยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ผมทำ YouTube TikTok มาเนี่ยผมยังไม่ได้รายได้เลยนะ TikTok ผมเนี่ยก็ ได้แหละได้ประมาณ100-200นะครับเพื่อนๆผมปักตะกร้ายังไม่ได้เพื่อนๆยังเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าทำไมไม่ปักตะกร้านะผมปักตะกร้าไม่ได้นะครับเพื่อนๆคนติดตามผมแค่ 1,500 เองนะครับเพื่อนๆใครที่ อยากสนับสนุนผมอยากเห็นผมช่องผมไปไกลกว่านี้และผมมีเงินไปซื้อเก้าอี้ดีๆ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็แบบเรียวๆเลยนะ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับปัญหาที่ผมเจอนี้ใครมีวิธีแก้ไขใครใช้รุ่นนี้อยู่คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ โอเคที่สำคัญสุดท้ายแล้วอย่าลืมสั่งซื้อ ผมปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะ ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆก็มันก็ช่วยผมได้ทำคลิปอีกต่อไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปบ่อยๆแล้วกันโอเคถ้าเกิดคลิปนี้คนดูเยอะหรือว่านู่นนี่นั่นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ Thank you for watching อย่าลืมกินข้าวแลงครับบ๊ายบาย